โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ AdobeAudition 1.5 นะครับ เพราะเดี๋ยวคนเขาบอก channel ผมไม่มีสาระ โอเค ก็ ตอนถ้าเราจะพากย์นะฮะ ให้เรา import ไฟล์ลงไป เอาไฟล์ไหนก็ได้นะฮะ แต่ขออย่างเดียวขอให้มันเป็นไฟล์ AVI นะฮะ ก็จะลองอันนี้ดูนะฮะ โอเค แล้วเราก็รอนะฮะ พอมันโหลดเสร็จก็จะมีคลิปขึ้นมานะฮะ แล้วเราก็จะได้2ไฟล์นี้มานะฮะ ถ้าเป็นตัวรูปนะฮะ เป็นตัววิดีโอ มันก็จะเป็นแค่วิดีโอเปล่าๆนะฮะ ก็คือว่ามันจะไม่มีเสียงเลย มันจะเป็นแค่รูปเปล่าๆนะฮะ มันจะได้มาเป็น2ไฟล์นะฮะ คือไฟล์เสียงกับไฟล์ภาพเปล่าๆนะ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์เสียงให้มาวางข้างล่างนะฮะ โอเค เราก็ลองเล่นดูโอเค พอ โอเค ทุกอย่าง โอเค มีเสียง หรือเปล่า ลองเทสดู
なにわずに、昨夜この花冬ごもり。
โอเคนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็คือมันมีเสียงแล้ว แล้วตอนเราจะพากย์หลายคนสงสัยมาก ว่าจะต้องทำยังไง หลายคนจะติดประเด็นนี้นะฮะ ให้ก่อนที่จะพากย์นะฮะ มาที่นี่เลย กดตรงนี้นะฮะ กดไปเลย แล้วเราก็มากดตรงนี้เพื่อบันทึกเสียงนะฮะ เดี๋ยวผมลองเอาเสียงที่ผมพากย์ลงมาก่อน หรือเปล่า ดีไหม โอ้ย มันนี่เกิน ตรงนี้มันแหลก โอเค Import ไฟล์ที่ผมทำเสร็จไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวต้องมาแก้ใหม่ก่อน โอเค ลุกขึ้นมา คลิปนี้จะอยู่ที่8นะครับ ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ คลิปมันไม่เคยจะตรงกันสักที
うん、それがさ、最終選考には残ったんだけど。
น่าจะเป็นประมาณ
でも、明日の新聞にお姉ちゃんの写真が載るんだ。本当すごい。私絶対見る。
สวย
ちはやの姉ちゃん綺麗だもんな。
พี่สาวที่
うん。
โอเค มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ถ้าติดปัญหาเสียงเบา ถ้าเป็นเสียงมันเบาเกินแบบเราไม่ได้ยินเลย ให้คลิกขวานะฮะ แล้วมาเลือกที่ Audio Clip โอเค แล้วมันก็จะมีระดับเสียงให้เราปรับ ตรงนี้ ถ้าจะให้เสียงมันดังนะฮะ ปรับเป็นแค่3พอ แล้วตรงนี้ ถ้าเสียงวิดีโอมันมีเสียงคนพูดแทรก ให้คลิกที่ตรงไฟล์มันเลย แล้วก็มาที่ Edit View นะฮะ มาที่ Factory Vocal Remove แล้วก็รอ มันก็จะตัดเสียงให้เราโอเค ก็เอาคร่าวๆก็วิธีการใช้ก็เท่านี้แหละครับ ถ้าเราอัดเสียงเราก็อัดไปแบบที่ผมบอกนะฮะ เราจะปรับเสียงเราก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้ แล้วก็เลือกปกตินะฮะ ไม่มีอะไรยาก โอเค พอเราได้เสียงที่เราต้องการอะไรหมดแล้ว ให้มาที่ไฟล์ แล้วก็ Export ไฟล์ลงไปนะฮะ เลือกได้นะฮะ ว่าจะให้เป็นเสียงอย่างเดียว หรือว่าจะให้เป็นวิดีโอ ถ้าเป็นวิดีโอ มันก็จะมี พอเสร็จแล้วมันก็จะมีให้เราเลือกเซฟไว้ที่ไหนอะไรปกตินะฮะ โอเค แล้วถ้าเราอยากตัดเสียงล่ะ เสียงที่ไม่พึงประสงค์ โอเค สมมุติเราอยากตัดเสียงนี้จริงๆ ให้เราคลิกไปเลยนะฮะ ลากคลุมมา แล้วก็ กด delete ไปเลย มันก็จะหายไปนะครับ โอเค แค่นี้เสียงไม่พึงประสงค์ที่เราไม่ต้องการมันก็จะหายไปแล้ว พอเราพากตรงนี้เสร็จแล้วนะฮะ ให้กดตรงนี้ออกนะฮะ ให้มันเป็นสีเขียว แล้วเราก็ค่อย export ไฟล์ทีหลังนะฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากหรอกนะ ลองเอาไปฝึกๆกันดูแล้วกัน